ไม่ผมจะฟันเอาเม้นคืนไงเมื่อกี้ ว่าจะกะจะฟันแค่ตัวเดียวไง
อืมอ่า
เม้นมันหมดพอดี
อ๋อก็ปกติออฟฟันทีละสองเลยเหรอ
ก็ฟันเดียวสองนะสลับกันนะ
โอ้ให้ตายสิ
ต้องสลับกัน ผมมาแค่ที่สองไอ้ภูมิฟันเทียสี่นู่น
โอ้โห
ฟันผู้ชายอะนะ
โอ้โห
ผู้ชายผมไม่ฟันผมยิงเลย
<laughs>
ถ้าเจอผู้ชายมันมัวแต่ฟันมันก่อนมันไม่ได้ฟันมันหรอกมันยิงสวนก่อนเราต้องยิงมัน
We gotta get out of the open.
กูจะไม่เข้าใกล้ริมน้ำเด็ดขาด
Okay.
แม่งซอมบี้ตบวาร์ปเฉย ยังไม่ขึ้นมาตบเราได้เฉยเลย
ซอมบี้ดัตซิมไง
แม่งมือยาว
Refugees. They were headed for the city. Whole caravans turned overnight. Yeah! Game time, baby!
เอาอีกแล้วพี่กินโกกู
เอาอีกแล้ว โอ้โอ้ใจเย็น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 
เกือบ
Regroup before we move on.
อืม แล้วพ่อค้าผมมันจะได้เวลเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ รอออฟสร้างไอดีไง
เหรอ
What's here?
เออ
Now that's a weapon.
อ้าว
Watch your backs. Zeeks are inside. I hear a lurker.
เอ้ย
อ้าว ลูเกอร์ไงเพื่อน
ใส่มันยิงไม่โดนน่ะ
เดี๋ยว reload อยู่
อันนี้บั๊กแล้วใช่ไหมน่าจะบั๊กแล้วแหละ บั๊กแบบไม่ได้ยินเสียง
เอ้ยตะกี้มันก็บอกไอเฮียลูเกอร์นะตัวละคร
มันไม่ได้ยินแบบแห่แห่
อ๋อไม่รู้ <laughs> ไม่เคยฟังอยู่แล้วแฮ่ อะไรวะไอ้กินโกมึงปัญหาเยอะยัง ไม่มี วิ่งไกลดีนะเฮีย
Gotta reload!
โอ้โหลอยละลิ้ว บูบินได้
Looks good to me.
เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนทอมถุย
โอ้ช็อตไฟฟ้าแล้ว
นั่น ขึ้นมาทำไมไปลงไป
เอ้ยเอ้ยลุงแค่ออฟ นอกกำแพงว่ะ
อยู่ข้างบนนี่เปล่า
น่าจะข้างบนใช่ข้าง
Zeke pouring through the spillway.
ฝั่งมันไม่มีคนเหรอ
Taking this up a notch.
บนหัวลี่
ไหน
So what?
อ้าว
นั่น
ข้างหน้าเว้ย ข้างล่างที่พื้นที่พื้น
เดี๋ยวแป๊บ เอาแก๊สก่อน มันเข้ามาข้างในแล้วมันจะลำบาก
โอ้ย
ยิงไปเลยคุ้มกันให้
ข้างหลังโอ้โหปีนมาข้างหลัง
ใช้ปืนคอช่วย แม่มีบาซูก้า อุ๊ยอะไรวะ กูยิงไปตรงนู้นแล้วกูโดนรัศมีระเบิดกูได้ยังไง อย่าบอกว่าลูกกระสุนบาซูก้ามันกระทบกันกลางอากาศ <laughs> เมื่อกี้ยิงไปสองนัดบูมาเบ้ว่างเบ้
โอ้มาข้าง
I don't feel so good.
อยู่นิ่งๆจะยิงไม่โดน
กำลังจะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งพี่ข้างหลัง
เนาะ มึงนี่ก็มานี่มานี่มานี่เลยมึงมาไฟฟ้านี่เลย เออ
Roll is down.
เปิร์กทำงานว่ะ ยิงซอมบี้15ตัวมาหายตัว เยี่ยมจริงๆ
Gonna die this way. I think that's all of them.
ป้อมปืนแม่งหมุนได้แค่นี้เองเหรอ
Phoenix.
นั่นไง
ลูเกอร์ เอ้า
กระโดด มาจากข้างล่าง
respawn ตรงเนี้ยดิ <laughs> ตลอด
เดี๋ยวนะเปิดกล่องก่อน มารีมาฮิว
เอ้า เผลอเก็บ
ครับ
สไลด์
Doc, get behind us and watch your ass.
อ้าว เพิ่ม challenge ในตัวคุณ
ตายแล้ว คือกูเวลตันแล้วแล้วกูเอาสไลด์มาทำต่อยแล้ว
Challenge
เอาว่ะบิซิงชาร์จ
อ่า
Come look at this.
เดี๋ยวรี่ขึ้นไปเปิดเองโอ้ยโอ้โห หยุดไม่ทัน แน่
Doors are motorized.
ไปละ ตีนผีแล้วฮะ ยังวิ่งไกลอีกรอบนี้
โอ้โหไวนะ
ข้างหลังเยอะนะ special ระวังนะ
โอ้โหโอ้โห โอ้ยสมถุยต้องหลบก่อน
They're open. Let's go.
เก็บไหม
โอ้ โอ้โหต้องฟันสามทีเลยนะตัวนั้นน่ะ
ปืนพกกู
ระเบิด <laughs> ระเบิดไม่ลงขามันนะดิเมื่อกี้
ยิงโดนทุกส่วนยกเว้นหัว
Gotta reload.
ระเบิดฝั่งนี้ก็ได้รี่นี่
ไหน จะระเบิดตรงนี้เหรอ
ข้างหน้าไม่ค่อยมีตู้ระเบิดไม่ค่อยมีเวลาระเบิดนะ
ใช่ ก็ต้องทำไอ้ quest
Blowing the door.
กันด้วย
You owe me.
Thank you. What do you got?
พยาบาลแน่เลยเอาไม่ใช่
เฮ้ยเอาคอมไปตีได้ไงล่ะซูม มีเล่นดีๆก็ดีอยู่แล้ว
โอ้อยากได้ลูกซอง
ขัดจอ
ตายละเดี๋ยวนะทำไมแก๊สกูรั่ววะเนี่ย กูไปรั่วตอนไหนเนี่ย
ฮะ
I'm sorry. I can't make that jump. Okay.
พยาบาลเบ
We've got to find another way.
มีแล้วมีแล้วหยิบเลย
ระวังลูกเกอร์
Shit! Watch that goddamn lurker!
นั่นไงล่ะ
ไอ้เยสกระโดดเข้ารับแทนไงโอ้โหเสียสละเพื่อผู้หญิงผมอ่ะ
Most of this heat.
อันแน่แน่มีอีกตัวนึงด้วย
ระวังระวังระวัง เอาไอ้กีนโกมึงเอาอีกแล้วนะ
เปิดหมดแล้ว
มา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  เบสถอยยาวๆเลย
ติดอะไรวะเอาติดลังนี่หว่า
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอ้ข้างหลังมาบานเลย
รีบเพิ่งเปลี่ยนกระสุนกระสุนเยอะ
รีบลงก่อนนะข้างหลังมาเต็มเลยนะ
แม่ถ้าเกิดลงตรงนี้เดี๋ยวมันกระจายนะมันโดดลงไปนะยิงตรงนี้แหละ วิ่งนำไปเลย
We got them all.
ไม่มี
Through that opening in the rocks. Look here. Come on.
อ้าวไม่เปิดหลังกันเลยเหรอ เฮฟวี่โอเค ใช้เฮฟวี่ยิงตรงปากทางดีกว่า น่าจะโดนซอมบี้เยอะกว่า มันต้องกัน2เวฟอะ
These bodies.
ถึงจะไปข้างหน้าได้
You get used to it.
ไรควนไรควน
Looks good to me. Going heavy!
ขึ้นรถคันนี้ ได้ปะเนี่ย
Enemy mines.
ไม่ได้
ปืนก็มีเออน่าจะให้ขึ้น
เก็บเฮฟวี่ไว้คนละเวฟอะ เอายัง ถูกปะนะ
เอาเลย
ถีบแม่ง พังสิวะพังสิวะ โอเคเตรียมรับแรงกระแทก
ไม่ต้องเป็นฝ่ายกระแทกเฮ้ย อะไรแห่ๆอยู่ตรงนั้นอ๋อมุมนั่นนะ โอ้
หมด กูเพนละ
ลี่ถอยหลังดูด้วย
<laughs> อะไรนักหนาวะ โอ้ยตันแล้วตันแล้ว
ทันละฮะ ซ่อม ล็อกโลแล้วเนาะ
One after another!
เยอะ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  ออฟแทงไว้ออฟแทงไว้ เดี๋ยวยิงบูให้โอเคตาย
Mowing them down!
ผมแล้วไม่ค่อยกล้ายิงเลยฮะ
อุ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้ออฟอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้เดี๋ยวใช้ให้เดี๋ยวใช้ให้
อืม ให้ ให้รี่ก่อนก็ได้
เออไม่รีบเลือดยังอันนี้อยู่
ข้างๆโอ้ย
Save my ass.
โอ้แก๊สข้างหลัง
Drop the gas bag!
โอเคข้างหลังเคลียร์
เดี๋ยวเผื่อข้างหน้ามันเกิดพยาบาลอีก
แม่งตะกี้รอดได้ยังไงวะ
เมื่อกี้รู้สึกผม นับกระสุนได้ที่ตูดหลายนัดอยู่นะ
อืม
บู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 หลังบูมา
เดี๋ยว
The base. They'll be all over us in minutes.
ซูมยิงมึงแม่งเลย เออช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้า
เวน เพื่อนลงไปหมดแล้ว
เดี๋ยวหามุมยิงไม่ได้เอ๊ะ
<laughs>
เออ เห็นไหมเห็นไหม โนฟูดโนฟูดแล้ว
โยนเกมแม่ง เอ้า
น่ารีเกิดแล้ว
โอ้โหจังหวะดีว่ะ respawn เฉยเลย
ไม่เอาดีกว่า
อาชีพกูมันต้องยิงทีละนัดอะ เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวผมคอยอยู่แถวนี้แล้วกันนะ
โอเคได้ละหนึ่งอัน
Bingo! Bring in the parts.
อ๋ออันนี้มี equipment โอเค เยี่ยม กูรู้แล้วเดี๋ยวกูต้องเล่นไง
Here you go.
เฮ้ยต้องสู้ดิอย่ายอมแพ้
อ่า
Got something. Hold on.
เอ๊ะ
Bingo! Bring in the parts. Cloaking.
ห้องทางขวาไม่ต้องมาแล้วนะหมดละไอ้ตรงห้องทางปั๊มน้ำมันอะเรียกหมดละ ไอ้ทางซ้ายรถไปมีใครไปเอาไปยัง
ยังนะมั้ง
โอเค ไปกับเบก็ได้เผื่อโดนลูกเกอร์ครอบ โอเคสองอันเลย หมดละ
Hold on.
เม้นอันหนึ่งนะ
หกอันค้างอีกสอง
Bring in the parts.
ค้างอีกสอง สอง อัน
Here you go. Got it. They're coming! Goal is down.
หลังหลังหลังออฟหลังระวัง เยอะเลย
อืม
อุ้ยบนรถนะบนรถมี2อันเลย
Bingo! Bring in the parts.
โอ้โหโดนอีกไอ้เหี้ยเอ้ยหลบไม่ทันจริง สัตว์
อีกอันนึงอีกอันนึง
ผมช่วยเองผมช่วยเองอ่ะ
อีกอันนึงบนหลังรถ
โอ้ยเบงเต็มเลย
เดี๋ยวดีแบลเองสุดท้ายหลังรถ โอ้ยกูเหนื่อยอีก
กระสุนหมด
ไอ้ลูกเกอร์ไม่เอาไม่เอาโอ้ยเกือบ เอาแล้วมึง ฝูงมาแล้วเด้ออันสุดท้ายเดี๋ยว โอเคได้ละได้ละ
เติมกระสุนแป๊บ
This should work. Bringing it back.
กำลังกลับ
เติมแล้วเติมแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สุนหมด กระสุนผมหมดแล้ว
เข้าควันเข้าควัน เข้าควันเลย ไอ้กินโกลุกมาเข้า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 มาด่วนด่วนด่วน
We gotta go! Shotgun!
เนี่ยเล่น Fixer มันก็ง่ายอย่างนี้แหละ
เอ๊ะทำไมไม่เห็นเส้น
I'm going!
เข้าวงวะเมื่อกี้
Get out and fucking push!
มันอยู่ในควันเปล่า
ไม่ ก่อนรีบปา
Would all of you just shut up for a second?
ควันก็ไม่มีนะ
Would all of you just
ตัวละครบ่น
รีปลาควันรีปลาควันแล้วมันค่อยส่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รีบปาควันเสร็จรีบกดส่งแล้วมันก็เลยขึ้นมั้ง
อ๋อ เฮ้ย headhunter เยอะไปเปล่าฮะ
นี่นะ
ฮะ เอาเราสายกัน